มันเป็นสิ่งที่แบบรู้สึกว่ามันใช้ร่างกายเยอะที่สุดแล้วในการเล่นกีฬาแล้วผมก็ชอบเล่นกีฬาอยู่แล้วด้วย
แล้วเวลาไปเล่นกีฬาเราต้องเจอคนมาดูอะไรอย่างเงี้ยเขินไหม
อ่าตอนเด็กๆเขินครับเวลาไปแข่งต่างจังหวัดต่างโรงเรียนกองเชียร์จากโรงเรียนที่เราไปแข่งอะไรก็มาดูมาอะไรอย่างเงี้ยครับก็เขินครับแต่แบบโค้ชจะเป็นคนที่แบบบอกให้มีสมาธิตลอดว่าแบบเออแบบเล่นแบบตามสไตล์เรานะเราไม่ต้องไปเล่นแบบเอาใจไปอยู่ที่คนดูอะไรเงี้ยต้องแบบโฟกัสกับการแข่งขันครับ
ส่วนริวก็คือปิงปองเล่นคนเดียว
เล่นคนเดียวครับ ไม่แต่ปิงปองโชคดีที่ว่าพอพอลงไปในสนามอะครับริวรู้สึกว่ามันเป็นที่ของริวที่ริวจะแบบว่าได้ได้เป็นตัวเองได้เหมือนที่ริวฝึกซ้อมออกมาเหมือนสิ่งที่ริวโฟกัสเนี่ยริวจะโฟกัสแค่โค้ชครับแล้วป๊าป๊าริวเป็นโค้ชด้วย
อ่า
แล้วก็จะมีแบบมาม้าคอยเชียร์หรือแบบว่าเพื่อนๆที่ยิมเราอะครับริวก็เลยรู้สึกว่าแบบริวไม่โฟกัสข้างนอกเลย
Switch Podcast.